มีแนวเลี้ยงใหม่อีกแล้วพี่น้องเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองจ้ะ ลูกน้อยมัน มีพี่น้องเพิ่นให้มาแบ่งให้มา
บ่ประสงค์ออกนามเด้อ
<laughs> เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามว่าซั่นพ่อใหญ่ไชทักทายท่านผู้ชมเฮาแหน่
สวัสดีครับ
เฮ็ดเวียกอยู่เบิดปี เอฟ ซี ถามว่าเจ้าขับรถไถเก่งหรอบ่พ่อใหญ่ไชว่าซั่น
ว่าทันเป็นอยู่พี่น้อง
<laughs> ยังจอดไว้เฉลยอยู่นี่พี่น้อง
แล่นเข้าแล่นออกอยู่นี่แหละ
สิย้ายลงไปบ่อใหญ่จ้ะเพราะว่าเตรียมบ่อไว้แล้ว การเตรียมบ่อเฮ็ดจั่งใดแหน่พ่อใหญ่ชัย
เราก็ไปซื้อปอกมา
อืม อันดับแรก
เออมาอุดก้นมันไว้
อืม
หรือเอาแบบสำเร็จก็ได้
จ้ะ
ที่เขาอุดปอกให้แล้วก็มี อุดกุอุดก้นให้ก็มี
จ้ะ เอามาตั้งไว้เลยเนาะ
อืมหาสถานที่แล้วก็ ตั้งไว้ ใส่น้ำไว้แช่ เอาต้นกล้วยมาสับแช่ไว้ก่อนให้ปูนมันตาย
จ้ะ
จัก สามสี่คืนห้าคืนพู้นล่ะ
จ้ะ นี่คือบ่อที่เทปูนใหม่เนาะ
แม่น
เทปูนอัดตูดอัดก้นมันใหม่ คือบ่อนี่มันเก่าแล้วพี่น้องนี่
อันนี้บ่อเก่าแล้ว
อืมทางใต้นี่ก็มีดินนำเด้อจ้ะเพราะว่าปลูกผัก
บ่อเป็นสิบปีแล้วตัว
พายไว้ อืม ก็เอามาก็มาลงได้เลย หอยเชอรี่เพิ่นมักสะอาดพี่น้องบ่จำเป็นต้องใส่ดินก็ได้
มันดุด
บ่ใส่เลยล่ะ
มันดุดเข้าขี้ดินเบิด
บ่
<laughs> เออ
มีลูกค้ามาเห็นมาถามแล้วได้บางหันเพิ่นว่าเลี้ยงไว้ได้หลายเด้อสิมาซื้อเพิ่นว่า
อืม
<laughs> ขนาดกำลังเริ่มต้นได้เพิ่นมาติดต่อแล้ว <laughs>
อือ
ถือว่าใหญ่ไว้อยู่เนาะ
กลางคืนพู้นแหล้วค่อยสิได้มาเก็บใหม่
เออ
มันบ่ขึ้น มันมุดขี้ดินอยู่ หอยนี่ตายเบิดเลย
อืม พี่น้อง เอามาได้น้อยเด้นี่ ถือว่าใหญ่ไว้อยู่ บักหอยนี่ละเลี้ยงง่ายสุด บ่เปลืองหัวอาหาร บ่เคยเลี้ยงดอกแต่ว่าเบิ่งในคลิปบ่าวนิวนั่นล่ะเพิ่นไปถ่ายดู
อืม
เพิ่นว่าโดนโดนจั่งให้หัวอาหารเทื่อหนึ่ง ก็ให้เป็น นี่ล่ะใบชูรสนี่ล่ะพี่น้อง
เออ
กับแหนแดงแหน่พู้นน่ะ
โยนขี้ดินเบิด
จกเอาในขี้ดินบ่น่ะ
อืม
สิแยกบ่อบ่
อืม
บ่อตัวน้อยกับตัวใหญ่ เลี้ยงเล่นไปพี่น้องพอได้เบิ่ง หาโชคหาหมานก็สิได้ขายพู้นล่ะ <laughs> แม่นบ่พ่อใหญ่ชัย
มีผู้มาจองสองแล้วเด้
สองคนแหล้ว ถ่ายคลิปอยู่กลางบ้านก็สิเสียงดังแหน่ล่ะพี่น้อง อยู่ใกล้ทางดำ บ่ทันได้ออกไปสวนอยู่มื้อนี้ว่าสิไปลองรถไถอยู่ พ่อใหญ่ชัยขับให้พี่น้องเราเบิ่งสิไถเป็นบ่ เฮ็ดเวียกอยู่เรือนแล้วก่อน ชายก็ขายของ
เบิ่งติล่ะ
น้อยน้อยหนึ่ง
เออ
เอามันไข่ใหม่บ่นี่
เอาไว้นี่ก่อนตัว
โอ้ น้อยน้อยหนึ่งก็มี เอาไว้ค่อยค่อยแยกออก แยกยามมื้อแลงเอา มันจั่งสิขึ้นมา เดี๋ยวไปเบิ่งสวนทางนี้ท่าพ่อใหญ่ชัยก่อนพี่น้อง
ไปเบิ่งบ่
เออ ไปเบิ่งบ่อนะ สวนข้อยก็เตรียมไว้แล้วพี่น้อง มันขุดบ่เข้าข้อยไปหิ้วดินทางหน้าบ้านพู้นเดะนี่มากองกองใส่นี่ จั่งได้ปลูก คนมายำหลาย ว่างานแม่ว่างหั้นนี่ล่ะ แก่นแก่น ว่าสิเอารถไถเข้ามาไถผัดคาแปลงนี่บัดนี้พี่น้อง กับคาดอกไม้ข้อยเสียดายก็เลยได้หิ้วคือเก่า ขุดเองคือเก่า นี่จ้ะปอก ใหญ่เติบอยู่พี่น้องนี่ เอาปลาหางนกยูงมาใส่ไว้แล้วก็ผักตบ ถ้าบ่ใส่ปลาหางนกยูงนี่ เราสิได้ของแถมมาเด้พี่น้อง เลี้ยงแหนแดงคือกัน ต้องเอาปลาหางนกยูงใส่มันสิกินลูกยูง ยุงสิมาไข่ใส่จ้ะ นี่ ต้นกล้วยเพิ่นตัด ออกมาแช่น้ำไว้ ปรับสภาพน้ำไว้ เซอะออกมา ก็มาใส่ในเหง้ากล้วย พอได้เป็นปุ๋ยต่อจ้ะ จั่งติดตามผลงานนำกันพี่น้อง เลี้ยงอันใดก็ถือว่าประสบความสำเร็จอยู่ดอก พ่อใหญ่ชัยเลาคนดูแลดี เฮ็ดหยังเลาก็ดูแลดี เลาใส่ใจจ้ะ ถ้าบ่ใส่ใจก็บ่สำเร็จเด้อพี่น้อง เลี้ยงหนูคือกันหลายคนมาเว้าให้ฟังว่าบ่ออกลูกว่าซั้น
เอาตัวใหญ่ลง กรุบ
เอาตัวใหญ่ลงบ่นี่บ่
มันขึ้นไข่
อืม
ขึ้นไข่แล้วก็ต้องไปเอาบ่อไปบ่อไปอนุบาล
อืม <laughs> อันนี้เฮ็ดหม้องปล่อยน้ำออกอยู่เนาะพ่อใหญ่ชัยเนาะ
อืม อืม
นี่ล่ะพี่น้อง เจาะ น้ำที่ถ่ายน้ำก็จั่งบ่ยาก ปอกเท่าใดนี่สองร้อยบ่
ปอกร้อย
ปอกร้อย ราคามันก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านเด้อพี่น้องบ่เท่ากันดอก
ช่วงนี้ก็แพงแหน่เหล็กแพง
อืม
ใส่เส้นส่ำนี้ล่ะ
<laughs> เพิ่นก็ว่าเหล็กแพงซื้อ
สองเส้น
ซื้อปอกมาใส่หนูก็แพงคือกัน แพงขึ้นปอกละซาวบาท เฮ็ดหยังก็แพงเบิดของเพิ่น บัดข้าวโลละห้าบาทพี่น้องเอ้ย
อื้อ เอาลงเลยนี่ น้ำไหลไหล
อืม
มักเล่นน้ำไหลตั่ว
เลี้ยงหอยนี่ต้องสะอาด เพราะว่าหอยชอบสะอาด แม่นบ่พ่อใหญ่ชัย
อืมแม่น คันมันเน่ามันสิเหม็นเดะหอย
บ่ หอยเน่าก็เหม็น <laughs> บักหอยหยังหอยนี่บ่ <laughs> เออ
ก็หอยนี่ล่ะเนาะ
<laughs> หมู่เพิ่นเลี้ยงจนว่าได้ขายเท่าใดแล้วเจ้าของกำลังลงมือพี่น้อง เพราะว่ามันเวียกหลายอย่าง
เออ บ่ได้คิดไปถึงธุรกิจดอก
จ้ะ เลี้ยงไว้ให้มันมี พอได้กินเรานี่ล่ะ
อืม
เฮ็ดหยังก็อันดับแรกก็เอาไว้ให้ได้กินเจ้าของเนาะพ่อใหญ่ชัย ปูปลากบ
อืม
หนูก็ได้ ตามมาก็คือมีรายได้ล่ะ นั่นแมงบ้งพ่อใหญ่ชัย
ไส
มันสิบ่กินหอยเราบ่น่ะ
โว้ย มันกินนี่ติ
แมงบ้ง
อืม
มันมาเจาะผักตบ
เจาะผักตบ
เจาะผักเจาะหญ้าพร้อมเดะนี่
อืม
ไอ้ขี้มัน
มันก็มานำผักตบนี่ล่ะ
อืม หนูก็ใหญ่บ่ทันดอกพี่น้องเลี้ยงหนูก็ได้ คำว่าบ่พอขายนี่ก็คือ ผลผลิตเราผลิตให้ลูกค้าบ่ทัน
นะ
จักโต ตัวใหญ่มันห้าโตบ่
ตัวใหญ่สี่ตัว
สี่โตห้า
น้ำมันขุ่นมันก็เลยออกดำดำ
จ้า ก็ขอบ
มันหม่นขี้ตมอยู่ แต่น้ำมันนั่นมันก็สิสีทองงาม
เราสิใส่น้ำหลายบ่พ่อใหญ่ชัยนี่
เดี๋ยวใส่ส่ำนั้น
ใส่ส่ำนี้บ่ อีกหนึ่งรายการพี่น้องที่เฮ็ดเพิ่ม ถือว่ามีครบแล้วบัดนี้
พอแล้ว
แต่ว่าแมงดา แมงดาบ่ บ่ได้เลี้ยงดอก <laughs> แมงดาก็ กระแสอยู่ แต่ว่าก็เป็นตาเฮ็ดยากพี่น้อง
กะปูก็มีอยู่กะปู
เออ
อยู่ในร่องบักพร้าว
จ้ะ
กะปู ปูนาแท้
ปูนาแท้ โอ้ย ไข่อันน่ะ ไข่แมงบ่งเต็มเลย เพลี้ยเพลี้ยเพ้อเพ้อ มดมาขึ้นมากิน เอาน้ำส้มควันไม้มาฉีดอีกก่อน
เอาน้ำมาใส่ก่อน
ก็คือการทดลองเลี้ยงพี่น้อง ไว้กินเฮานี่ล่ะอันดับแรก เดี๋ยวเฮ็ดแปลงผักต่ออีกก่อนจ้ะ ขุดดินมาใส่ แล้วก็แกลบดำผสมนำแหน่ ขี้เถ้าไฟมาหว่านนำ ขี้แกะ อั่น ไก่แกลบนำจ้ะ เดี๋ยวมันงามขึ้นจั่งสิถ่ายให้พี่น้องเราเบิ่ง ปลูกไปเฮ็ดเล่นไปมื้อละเล็กละน้อยพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ถ้าติดตามผลงานพี่น้อง เลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง สวัสดีจ้า